พวกแล้วกับ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมากินผลไม้ปีศาจได้รับพลังสุดแกร่งใน part ที่2กันนะ
เย้
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเราจะมากินผลไม้ปีศาจที่เราไม่เคยกินนะซึ่งก็มีแค่ในละคลิปนี้
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปหาผลไม้มากินกันเลย
โอเค
เออไป
ไปกันเลยแต่ไปหนึ่งนะพวกนายจะบอกอย่างหนึ่งเว้ย tycoon ที่เราสร้างก่อนหน้านี้ก็คือมันรีหมดเลยผลไม้ที่เรากินคือมันหายไปหมดเลยเว้ย
เออ
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะไม่ต้องสน tycoon มากแล้วกันนะเราจะมากินผลไม้แล้วก็มาดูพลังแค่นั้นพอเอามาสู้กันแค่นั้นพอนะ tycoon ไม่ต้องสนใจแล้ว
โอเค
โอเค
แต่ขั้นแรกคือมาหานี่เลยผลไม้ไปแยกย้ายหา
ถ้าจะหาผลไม้นี่ต้องหาที่ตลาดหรือเปล่าเจ้ากบเจ้าเอเลี่ยน
ว้ายเอเลี่ยนเป็นไงเจอผลไม้หรือยัง
ทำไมนายไม่ตอบพวกเราล่ะ
ตอบดิหาผลไม้เจอหรือยังบอกกันหน่อยดิ
ฉันว่าเอเลี่ยนนี่ต้องเก็บผลไม้ไว้กินคนเดียวชัวร์ๆเลย
จะว่าไปนี่ตัวนายเหลี่ยมขึ้นเยอะนะ
เอเลี่ยน เอเลี่ยน นี่กระโดดเหยียบหัวเลยตื่นได้แล้ว
โอ้ยฉันอยู่นี่
อ้าว <laughs>
คุยอะไรกันนี่ฮะพวกนายคุยอะไรกัน
เอาฉันก็นึกว่านี่คือนายโอ้โหมิน่าละตัวเหลี่ยมๆเชียว
เฮ้ย
เอ้ยเจ้ากบดูทางนู้นส
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้ผลนี้เราเคยกินหรือยังนี่
ิ
เหมือนจะไม่นะ
โอเคใครจะกินนะใครเป็นคนเจอคนแรกกินได้เลย
นายเลยละกันฉลาม
<laughs> นึกว่าจะบอกว่าเจ้ากบซะอีก
<laughs>
โอเคฉลามได้กินเลยลองดูซิเป็นผลอะไรแล้วก็ลองโชว์พลังมาดู
งั้นไปเลย
งำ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 เฮ้ยพลังเต็มตัว
งำ ลองใส่ดู
ว้าย
ไป โอ้ยพลังเอสล่ะ
เออ
นี่คือผลไม่ละไม่ละสินะเนี่ย
อ๋อ มันมีกี่ skill ให้นายใช้ไง
มีถึง5 skill เลยเว้ยเจ้าเกิ
โอเค
ว้าว
นี่แน่
โอ้ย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 
โอ้ย โอ้ยเอามาเอามา
นี่แน่โอ้ยพลังนี้บินนี่นา
แต่มันไม่สนใจนายเลยว่ะ
โอ้ย โอ้ย
มันสนใจพวกฉันเนี่ย <laughs> เอามันว่าเดี๋ยวมาดู skill ของฉลามกันแล้วกันนะเป็นพลังของเอสโชว์1 2 3 4 5เรียงกันเลยอะโชว์ไป
โชว์เลย
ได้เลยแต่ฉันอ่านชื่อ skill ไม่ค่อยออกนะมันตัวเล็กนะ
โอเคไม่เป็นไรนายเรียกว่า skill 1 2 3 4อะไรแบบนี้ก็ได้
skill ที่หนึ่ง
ดูซิอลังการแค่ไหนของโอ้โหเอ้ยหินใหม่เลย
ขอโทษนะเอเลี่ยนฉันไม่ได้เล็งนายนะเว้ยกระสุนมันไปเอง
อ๋อ
ยา skill ที่สองโอ้โห
ว้าว
โอ้
นี่มัน skill เสาเพลิงนี่นะอย่า skill ที่สามโอ้โห
โอ้ย
อ๋อกระสุนเพลิง
skill ที่สี่
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันอุกกาบาตเลย skill สุดท้ายน่าจะอลังการนะดูเดี๋ยวซูมออกก่อนโอเคโชว์ได้เลยอลังการแน่นอน
อย่า
อาบิน
โอเคแค่บินเฉยๆ
เฮ้ยต้มน้ำร้อน
โอ้ย
ว้ายกลิ่นฉลามย่าง หอมไหม
โอ้ย หิวอะไรไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเอาเป็นว่าฉันจะเติมสุ่มผลไม้อะไรกันนะเราจะได้ไม่ต้องตามหากันไหม
เออใช่ฉันด้วยฉันด้วย
มาดูซิว่าจะได้ผลไม้อะไรขอให้ดีๆแล้วกันนะของฉลามนี่คือถือว่าได้ดีอยู่นะเว้ยของเอสนะ
จริง
ฉันคือโปรตุเกสดีหลาม
น่าจะเป็นโปรตุเกสเลวหลามมากกว่า
ใช่
โอเคขอสุ่มก่อนเลยละกันนะ
มาดูหน้าตาผลไม้ที่เอเลจะสุ่มได้
เจ็บเฮ้ย
ได้อะไรมาไหนลองโชว์ดูสิ
อะไร เฮ้ย
โบอาแฮสคอก
นี่ผลของ
ว้าว
และผลเป็นหิน
แบบ ผลเนี่ยเหมาะกับเอเลี่ยนมากเลยนะเว้ยเจ้ากบ
อ๋อเป็นหินใช่ไหม
ใช่แล้ว
งำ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 นี่
ไหนลองโชว์ skill เลยเอเลียนมีกี่ skill บอกฉันมา
มีแค่สาม skill เอง
อะไรนะ
สาม skill
โคตรน้อยเลย
อย่างน้อยเลย เออเมโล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 
โอ้ย โอ้ก้อนหินไม้ขาบ skill 2แหละ
น้ำหอมอะไรนี่เออเจ็บเจ็บ
อะ
เหมือนท่าเตะเลยเมื่อกี้
เจ็บ
เตะ อ๋อเตะเป็นหินเหรอ skill 3ไหม
นี่สุดท้ายแหละคิมิโนโตะได้เกิดเลยนะก็จะไม่นะกิตเตอร์นี่แน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้กระจายวงกว้างไว้เป็นหินวงกว้างเลย
เฮ้ย
โอ้ย
skill
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นระระ
โอ้ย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  โอ้โหโดโดโดคิมิโนโตะคิมิโน
ระ ระระ ระ
นี่เน่นี่เน่
โตะ
โอ้ย
เอาล่ะมาเรามาสุ่มเลยขอให้ได้ผลดีเธอสาธุนะเพราะมันเสียตั้ง100 Robux นะทุกคนครับโอเค1 2 3สุ่มเลย
โอ้ย
ไอ้
ผลกล้วย
มันเขียนว่าผลโมจิ
โอ้ย
โมจิโมจิเว้ยเป็นผลของคาตาคุรีป่ะ
ใช่
กินดูโอ้ยมีทั้งหมด5 skill นะทุกคนครับอันแรกจะเป็นหมัดโมจินะลองใส่ดูดีกว่าทุกคนครับใส่กับเอเลี่ยนดู
โอ้ย
เย้ย
หมัดยืดด้วย
โอ้โห
ไกลขนาดไหนนี่ฉันอยากรู้
ต่อยนายไกลๆดู
โอ้โห
โอ้ยไกลอยู่นะโอ้พี่มาขา skill ต่อไปนะก็จะลองใส่ดูคืออะไรเอ่ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ ได้โจมโมจิอ่ะโอ้ฉลามนายน่ารักมากเลยตอนนั่งนี้
ช่วยด้วย
ฉันคือฉลามปุกุ
เนี่ยปุกูนี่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 
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหอันที่3 นี้เป็นอันใหญ่เอาไว้ตีเฉยใช่ไหมอันที่4นี้นะมีชื่อว่าอะไร
อ้อ โอ้
เย้ย
มามุจิรัว
เนี่ยโดต่อยได้โอเคต่อยรวมลูฟี่เอาแล้วทำไมมันนานยังวะเนี่ย
ต่อยไม่เลิกต่อยตลอดไป
ต่อยรัวตลอดกาล
โอ้ต่อยแบบ unlimited นะก็ skill สุดท้ายนะจะลองใส่ดูยากิโมจิเว้ย
ฮะ
ปกติดีนะเนี่ย
เอเลี่ยนรับไป
อ้อ
โอเคถือว่าดีนะเราได้ผลที่แบบไม่เคยได้ในคลิปที่แล้วเลยเว้ยคลิป1 อะนะ
เออใช่
ใช่เลย
เฮ้ยอะไรแดงๆตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยอะไรแดงๆอะ
เฮ้ยคืออะไรอ๋อสมุดฮาคิ
อะไรเนี่ย อ๋อ
โอเคเก็บมาดูทุกคนครับสมุดฮาคินะครับผมหนังสือลูฟี่เว้ยเขาเขียนเดี๋ยวลองดูทุกคนครับว่าเป็นไงฮาคิอ๋อนี่หรอ
<laughs> เป็นอะไรข้างในเลยเจ้ากบ
เป็นอะไร เป็นอะไร
<laughs>
ฉันว่าเป็นฮาคิชาวล็อกมากกว่านะเนี่ย
เจ็บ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 
จ้ะ
ทหารเรือบอกว่าทำอะไรวะเนี่ยเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาผลไม้เก่าออกนะครับผมเพื่อจะไปสุ่มดูอันใหม่นะครับเอาออกเลยอันนี้แต่ฮาคิก็ยังอยู่นะฮาคิไม่หายเว้ย ครั้งนี้สุ่มได้ผลอะไรก็เอาผลนั้นมาสู้กันเลยโอเคป่ะ
โอเค
โอเค
ก่อนจะจบคลิปนี้คือก็จบเร็วนิดนึงเพราะว่าเราแค่มาดูผลไงทุกคนไม่ได้ทำ Tycoon นะครับเพราะว่าขี้เกียจทำทำไปมันก็ restore นะมาสุ่มเลยฉันสุ่มแล้วตอนนี้
แบบ
สุมแล้ว
เฮ้ยของฉันมันดูเป็นน้ำแข็งอ่ะ
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ของฉันเป็นองุ่น
<chuckles> พวงคุณ
โอ้องุ่นลูกกลมใหญ่เชียว
และดูของฉันสิ
<laughs> อะไรวะน่ะโอเคเรามากินแล้วมาโชว์ skill กันเลยกินได้ ของฉันมี skill 3 อันโอ้ยของฉันเป็นอาโอคิยีป่ะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่
เฮ้ย ผลความมืดนี่นาของเอเลี่ยนนะ
ของหนวดดำมา
ใช่
ของฉลามเอ้ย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 อะไรอะ
นี่คือ skill ของฉันเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเรามาโชว์ skill มา skill แรกกันของแต่ละคนเป็นไงมาโชว์กันเลย1 2 3 skill แรกฉันนี่ฉันโชว์ก่อนเฮ้ยเอ้ยอะไร
โอ้ยถูกดูด
ฉันถือมาแล้วนี่
โอ้ยเอ้ยนี่ skill แรกนายอะ
ไม่ใช่ดูดมาเลย
โอ้ยแล้วดูดค้างด้วยนะ
เออ
skill แรกฉันนั้นลมหายใจน้ำแข็ง
เออใส่เลย ไอ้
นี่ ไป ไปดูนะ
นายทำอะไรกับฉันเนี่ย
อ๋อมันเหมือนว่ามันทำให้เป็นน้ำแข็งได้แบบนี้น้ำแข็งกัดกร่อนอย่างเงี้ยลองฉลามดูดิโอ้โหย
<laughs>
น้ำแข็งเหลี่ยมเชียว skill หนึ่งฉลามเป็นไงอ่ะของเอเลนโชว์ไปแล้ว
นี่เป็นอย่างนี้ไง skill หนึ่ง
แล้วมันตีได้ไหมอ่ะ
เหมือนถ้าอยู่ใกล้ๆจะถูกพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
โอ้ยเจ็บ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 
อ๋อ โอ้เจ็บโอ้เจ็บแรงมากโอ้ยของนายมันคือผลตัวอะไรว่าแบบเนี้ยมีพลังแบบเนี้ย
น่าจะเป็นของมาเจลแลนหรือเปล่า
ต่อไป skill 2ของฉันมีชื่อว่าอ๋อเป็นดาบน้ำแข็งแบบนี้คีเอเลียน skill 2นาย
อันนี้นี่นี่นี่ของฉันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ๊
โอ้ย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 ฟันเป็นน้ำแข็งด้วยอ่ะ
โอ้ย เลิกแปลงร่างก่อนได้ไหมฉลาม
ฉลามเลิกแปลง
ไม่กลับร่างอยู่ร่างนี้ตลอดไป
เลิกแปลง เลิกแปลงว้าซัว ซัว
<laughs> น้ำแข็งนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ย
ซัว ซัว กระสวก
เฮ้ย
กระสวกกระสวกเรียบร้อย
อ้าว ตายแล้ว
แล้วเลิกกัน
การตายได้กิ้งเลย
โอ้กินเป็นของเล่นเลย
อันนี้ของฉันดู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 นี่นี่นี่
อ๋ออันนี้ไง skill ที่หนูดำทำท่าแบบนั่งยองใช่ไหมอ่ะฉลาม
โอ้โห
skill ต่อไปไหน
อะจืบ
โอ
โอ้ย
โอ้โห
้
โอ้ไปนู่นเลย
เป็นลูกบอลพิษเว้ย
skill 3ชั้นเป็นแบบนี้มี3 skill
โอ้ย
นก
ลงน้ำแข็ง
เดี๋ยวลองใส่ใหม่ดูดิฉันมองไม่ทันลองใส่เอเลี่ยนดู
เออ โอ้ย
อ๋อ แบบนี้โอเคแล้วฉันเดินในน้ำได้หรือเปล่านี่
ไปลองดู
โอ้โห
เช
มันไม่มี skill ที่แบบเดินในน้ำด้วยน้ำแข็งได้เท่หรอวะนะ
สสารมืดดิ
โอ
โอ้โห้
โชว์ skill 4เลยแบบรวดเร็ว
กระแสน้ำวน
ไม่เห็นน้ำบนเลย
เอาใหม่เอาใหม่นี่แน่
ของนายหมดแล้วใช่ไหมเอเลี่ยน
มาหมดแล้ว
มาฉลามนายโชว์ของนายทั้งหมดเลยมีเท่าไหร่เอามาโชว์
skill ที่3 skill สุดท้ายถนนเวนอม
ถนนเวนาม
เฮ้ยอุ้ยสไลด์ด้วย
ไอ้โอ้ยมันเร็ว
โอรันเวย์
นี่
ไอ้ skill ดีๆว่ะเอาไว้เพื่อนเล่นได้
เออ
ถนนสไลเดอร์
โอ้มีประโยชน์สุดๆเลย
โอ้โห ผลแห่งมิตรภาพ
ผลสวนสนุก
นี่ เริ่มได้มา
เริ่ม
นี่แน่มานี่
ไปหาเป้าหมายนี่
มานี่
เฮ้ย
มานี่
ฟั
มานี่เลย
งาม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 
มานี่เลย
นเลย
งาม
skill อะไร
มานี่เลย
skill 4
โอ้ย โอ้ย
ใส่ไป
อ้าโอ้ยถูกดูดโอ้ย
skill 2 skill 2 คืออะไร
โอ้ยตายตายแล้ว
เฮ้ย
ฟัน
สไลเดอร
สไลด์ด้วย
์
นี่ฟันมานี่ฟันมานี่โอเค
นี่แน่
สับประหลาดนะจะอ้าวไอ้อย่างรู้ไอ้เรื่องในลองสู้ฉันแล้วฉันจะลองใช้ฮาคีดูดิ
นายหลบทหารเรือก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ยโอ้ยทหารเรือตายซะ
ดูดดูดดูด
เป็นแค่ทหารเรือจิ๊บจอยจะมาสู้โจรสลัดสุดเท่อะ
ดูดดูดฉันดูดให้พวกนายแล้วเร็วๆ
โอ้โห ดูด
โอ้ดู
รีบมาเร็ว
มันลำบากกว่าเดิมอีก
ไม่ทัน
ดูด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 
ไปตรงแมปเลยพวกนายลองโจมตีฉันดิแบบรูโจมตีนะจะลองใช้ฮาคีหลบดูไอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยทหารเรืออีก
มา
มาอีก
แล้ว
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 มาแล้ว นี่ให้ฉันจัดการคนเดียวเถอะนี่เรียบร้อย5 4 3 2หลบใส่เลย
เฮ้ยยาละเอียด
เจ็บ เจ็บ
โอ้ย
skill พิษ
เจ็บ
โอ้ยโอ้ยหลบได้ไหมเนี่ยโอ้ย
เจ็บ เจ็บ
โอ้โหได้ไม่ได้ไม่รู้
ตกน้ำช่วยด้วย
ดูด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 
โอ้โห skill ไว้เล่นน่ารำคาญมากเลยดูแบบเนี้ยไอ้ตายแล้ว
เอ้ยปีศาจร้อนจังเลยเอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยอะไรของเอเลี่ยน
ดำน้ำ
มานี่มานี่เข้ามาเข้ามา
โอ้พลังอะไรของนายน่ารำคาญมากโอ้แล้วโดนสัตว์ประหลาด
เฮ้ยดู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 ขอดูหน่อยนี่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 
โอ้ย โอ้ย ฟันนี่ไอ้เจ้าหนวดดำไอ้เจ้าหนวดดำ
เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยนี่
แล้วก็ skill 4ใส่
ดูดูเข้าไป
สไลเดอ
เป็นนก นกเบน
ร์
ลมหายใจโอ้โหเดี๋ยว
ไปไปนู่นไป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 นู่นเลย
มานี่เลยเจ้าหนวดดำมือ
นี่
อ้าว
อย่าทำร้ายสัตว์ประหลาดเลยสัตว์ประหลาดก็มีจิตใจเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้ย
สัตว์ประหลาดแข็งทื่อมาก
หนีแล้ว
คือท่าว่ายน้ำ <laughs> อะไรเจ้าหนวดดำเอ้ย หนวดดำ
เฮ้ย
หนวดดำ
นี่นี่ดูดูดูเดินลงน้ำไปเลย
ใส่ skill นกบิน
สัตว์ประหลาดร่วมแจม
โอ้ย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 
ลมหายใจ
นี่แน่นี่แน่
ลมหายใจน้ำแข็ง
ขังขังไปเลยขังนี่ขัง
โอ้ย โอ้ยจม
นี่เลย
ใส่นกไป
เอ ตายแล้วจะตายแล้ว
ไม่เอาเป็นว่าสำหรับการโชว์พลังผลไม้ปีศาจในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนครับ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
แล้วนายจะอยู่ร่างนั้นอีกนานไหมนี่
อยู่ตลอดไป
โอ้ย
<laughs> ไม่กลับเป็นร่างหลามอ้วนแล้วเว้
เฮ้ย โอ้โห
ลงไปเลยลงกลับนรกไปเลยกลับไป
ว่าแล้วต้องโจมตีเอ้ย
สลับร่างสับไวนี่แน่นี่แน่
นี่ นี่ อยู่เลยตรงนั้นนะ